You go watch that. Go watch that. Somewhere.
โอ้โห HERONEVERDIE โอ้ย
ฮีโร่เดอะ shit man
มือผมสั่นวะแม่งไม่ได้เล่นนาน เราจะเอาโดนเช็คบันได คุณต้าเช็คบันไดนะ โอเคป่ะ แผนของเรา คุณต้าเอาโดนเช็คบันได คุณหมูไปเช็คทางห้อง hallway
ไปแล้วหนึ่งคน
โอเค เสียแผนแล้ว
ไปแล้วหนึ่งคน
<laughs> เดี๋ยวผมจะเอาโดนไปเช็คทางรู
ไปแล้ว
rotate ขวาไปอีก site หนึ่งโอเคป่ะ
อืม
ถ้ามันเคลียร์เจาะตุ้มแล้วก็โยนผมโยนระเบิดไปขวา คุณต้าโยนแฟดไปทางประตูแล้วก็โยนแฟดไปทางขวา แล้วคุณหมูก็ควัน
มีมีแผล
แล้วผมก็ควัน ผมจะโยนระเบิดไปหน้าประตู คุณต้าก็โยนแฟดไปทางขวา แล้วคุณก็ต้าโยนแฟดไปทางหน้าประตู ผมก็โยนระเบิดไปทางหน้าประตูต่อ เอ้ยโยนระเบิดไปทางหน้า ทางขวาต่อ โอเคป่ะ
เอ๊ะ ข่าวร้าย
<laughs>
คนละห้อง <laughs> เพื่ออะไรเนี่ย
มาย้ายจุดเกิดย้ายจุด
นี่แหละข้างข้างล่างนี่แหละ เกิดข้างหน้าเลยคุณต้า
แบบผมจะเข้าอ่ะ
เออเอาเลยเอาเลย เอานะ
เออพี่
คุณต้าเตรียมกดนะ กดรอก่อน
อะไรได้
หนึ่งสอง
พี่ ได้ว่าพี่
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอา
เอาเลยแล้วล่ะพี่ กระเป๋าไม่ได้อยู่กับผม
เฮ้ย
คลิปหาย
ห้องน้ำ แฟดใส่ทีมตัวเอง
คลิป คลิปหายละ
เลยไป
แผน
อยู่กับผม
แผน
เออแคทเทิลอยู่ในห้องน้ำผมแตก
พี่ลืมอะไรแล้วเปล่า
หืม
กระเป๋าไม่ได้อยู่กับเรานะ
ลืมมองเลย แป๊บนึงคุณต้า
กระโดดเข้าที่เรา
คุณต้าให้เชื่อก่อน ไป กดเลย
เฮ้ยผมไม่ทัน เอ้าเอ้าเอ้าเน็ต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 
การเสิร์ฟเข้าไป
แตกสองแล้วมา มาช่วยหน่อย
อ่ะเน็ตเน็ตเน็ต
ไอพี่ มิวแม่งมองทะแม่งแม่งมองทะลุไปนี่เลยแพลตฟอร์มเลยแล้วยิงเลย
ล่าวิ่งไปทางคุณต่าง
คุณใต้ใต้อย่าเสียง
แตกแล้ว
ผมมา
เฮ้ยปืนดีจังวะ
รูเฮียอะไรวะเนี่ย
อ๋อ
แต่ตัวหนึ่งกูโดนแฟด
โอ้มันยังยิงผมมาอยู่เลยหน้าต่าง
โอ้วิธีหลบแฟดแบบใต้โต๊ะ
แกกลับมาห้าสองตัว
โอ้สไนนี่หว่า
ตัวใครแบ็คแบ็ค
แบ็คแบ็คเบสคือตัวอะไรวะ
มาร์คสี่มาร์คสี่
อ๋อ
ไอตัวมีโล่ติด
เชื่อป่าวว่าลืม
แกหนีไม่รอดจากกล้องใบนี้หรอก ปิงลัวไปไหน
โอ้โหอุตส่าห์มานอนรอ สวยเลย หมูเหลือลวดป่ะมาวางตรงนี้หน่อยได้ป่ะหนู
แป๊บนึงกำลังหยิบอันเก่าของเรา ไหนฮะ
เนี่ยเนี่ย มันมันจะเนียนป่าวะหมู น่าได้อยู่นะ
ทำไมของ
บึ้ม เอ้า
<laughs>
พี่ตัง
เป็นไงกับดักผมได้ผลด้วย
โอ้ย เก็บปางตายอุ้ยมีเอามารู้ด้วยเนี่ย
เดี๋ยวผมบอก กู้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  กู้มาอยู่ซ้ายมือ อยู่มุมซ้ายยิงไปเลย
Last operator standing.
เฮ้ยหลังเอา
Down to one friendly.
อืม
สวย
Op. fifteen seconds left.
เลือกให้ดีมาทางไหน
Ten
ทางผมหญิง
Op four found a bomb. You must defend it. Op four, last operator standing.
สวย โอ้ยโอ้โห หมอหมอ
One Op four remaining.
หมอตายแล้ว เฮ้ยผมปิง
Bomb diffusion initiated.
อ๋อนี่นี่นี่มาสองมาสอง
เขาเดินมายัง
ยังยังยังอยู่เขายิงโดนไปแล้ว น่าจะเป็นทางเดิน
Op four eliminated.
ใช่ที่ผมตาย
One Op four remaining. Located the diffuser.
โลแตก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  ต้าเหมือนเดิมแน่ กูแปะ ซี โฟ ไว้ให้เลยสัตว์
อ๋อ ซี โฟ อยู่ตรงนี้
เออ ซี โฟ ไปแล้วเนี่ย
เหี้ยตรงกูมา
สไนแตกสไนแตกสไนแตก เฮ้ยตรงผมมาพี่ ตายแล้วกูต้าตายแล้ว
เอาประตูมานะประตูมา อะไรนะแม่
ห้องผมได้ยินเสียง
ตายอีกตัว เหยียบเข็มอีกแล้ว
ไม่อยู่
ล้ม
ล้มล้มล้ม
ตาย
โดน
ผมต้องลงแล้วเริ่มผมเหลือสามผมขอลงก่อน
เดี๋ยวเพิ่งลง
ครับยังอยู่ไหมครับ
อยู่อยู่ใจเย็นใจเย็น
อืม
Op four eliminated.